ອ່ະ ສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ ຕຳໝາກແຕງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງຊີ້ນຄືເກົ່າສົ້ມປາ ມາມາມາ F C F C ມາກິນເຂົ້າປານຳຍາຍເດີ້ ຍາຍຈະກິນແກງປາ
ກິນແລ້ວກໍເຮັດ ກໍຕ້ອງກິນແລ້ວເນາະ
ຜົວຕຳໝາກແຕງ
ຖ້າຢາກກໍໄດ້ກໍເຮັດກິນບໍ່ຍາກ
ຄຳໂຕໆພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ເອົ້າ ກໍທ່ານສະບາຍດີ ສະບາຍດີສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນຂ້າວເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກິນສາລະພັດກິນ ມີແຕ່ແນວກິນ ແກງປາແນ່ ແລ້ວກໍຕຳແຕງແນ່ ປີ້ງຊີ້ນໝູແດດດຽວ ແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊີ້ນແດດດຽວນະ ຕາກເວັນນີ້ ຕາກແລ້ວກໍກິນ
ແຫ້ງໄວແດດດີເນາະ
ໂອ້ຍ ແດດປານນີ້ບໍ່ແຫ້ງຈັ່ງໃດ ແຮດແດດ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ລະ ແດດແດດອີກ ບໍ່ແມ່ນແດດຊື່ໆ ແດດແດດອີກຕິ ແດດຫຼາຍໂພດ ແດດກໍແດດລົມຢູ່ດອກມື້ນີ້ຫວາ ເນາະ
ອືມ
ມີລົມມີແດດ ກໍບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານໃດ ພໍດີຢູ່ ຈະວ່າບໍ່
ອືມ ຕອນເດືອນເຈັດນີ້ຕິຮ້ອນຂະໜາດ
ຂໍອະນຸຍາດເອົາມືເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງມີກາງ
ກາງ ມີແນ່ກາງນະເວີຍ
ຜູ້ນີ້ຍັງຢ້ານກາງຄືຫຍັງ
ຫືມ
ນານນານນານ ເຮັດແນວໝູເຮັດແບບບໍ່ແມ່ນນັ້ນ ນັ້ນເດີ້
ສະໝັກ
อิหยังก่อน โปรตีนอิหยัง
ອືມ ຄອນເທັນ
ເຮັດຄອນເທັນບໍ່ໄດ້ເດ້ ຕາຍຍ້ອນ
ວ່າຄອນເທັນມື້ນີ້ໂປ້ເຂນໄທກອງທຳໄມມັນຄັກ <coughs> ຕັດຫຍ້າຖອຍຫຼັງມາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ຕຳດັກ
ດັກເຫຼັກກັນนะต่อกันอ้อมต้นแอปเปิลไปเสียบขาแต่มันมันบ่ถึกเสียงไปหน่อยหนึ่งส่งขาด จนนุ่งไว้ส่งทิ่มเลย อืมว่ะก็ว่าอย่างนั้นหนึ่งนะ
ดมปะงางนะ
อืม บุญตะลึกบ่เสียบ
ไปเสียบกับผู้เก่าว่าอะไรนะ
อืม พอดีตาย ไปหาหมอทันทีเลย
แล้วก็จักยังบ่ยัง
อืม
เสียบเขาลำใส่ล่ะ อ้ายบอกให้เฮ็ดได้บ้าง เอากระปูกพังก่อนนะ ไอ้ปู ปลูกย้อนทางโพด
อืม
เป็นที่ที่
ยากไหมเล็กปุ๊บอ่ะ
ขุดปลูกใหม่ก็ได้
อืม คุณมันเหงาอยู่นะ
ยาแล้วขุดเอาทั้งขี้ดิน ต้นมะฮุ่งเขาก็สิเหี่ยวหากแก้วมันขาด
กุดไกลๆจิ้มลงทั้งพื้นพุ่น
มันต้นใหญ่แล้ว เอาเสี่ยงอะนะกูก็
อืมทำไมมันงามต้นหูพ่อแม่พี่น้อง
เขาจะได้ทั้งใหญ่ๆใช่ ที่เอาทั้งใส่ตัวนี้ ต้นใหญ่หมกหมกเนาะ
อืมแซ่บเลยตำแตงของ
ตากซี้นแดดเดียวมันก็แซ่บล่ะ มันมาอย่างนี้กินหลาย
ส้มปลาเลยพ่อแม่พี่น้อง เลยจอนมาเพชรเลยเห็ดส้มปลาไว้กัด ส้มปลาไว้กัดกับมะพริกดิบ อืม จิ้มไกลๆนะ ล้างให้มือเห็นอยู่ป่ะ อืมไม่เข้า
เปิดเปิดกินข้าวซองค่ะ
<laughs> แต่เช้า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืม
แต่เก้าโมง
อืม
ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน คันอยู่เรือนเป็นแบบนี้แหละบ่บ่ได้บ่นนำเขา
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืมไปเลย
มันบ่อยากแน่
กินไปการพัดโอ้ยกินทุกคาบ เบรกสิบห้านาทีก็กิน <laughs> เบรกสามสิบนาทีก็กินโอ้ยว่ะ
คันเราอยากแกงแบบนี้นี่ มีผักมีหญ้าหลายๆ
อืม
อันยังบอกว่าเอาหัวมันมันมีกลาง ตัวกลางโตพอ ตัดเป็นตอน กลางได้กลางได้ปาก เดี๋ยวจีอ่ะ
เนาะ เอาวะ
เอามาอีกแน่
เอา
เช็ดมือ
ไอ้เชิงนี่ดิ
บ่
สิบสามชั่วโมง
เล็บหัวปลาพี่น้อง ขนาดสิมักเล็บหัวปลา
สองเทื่อได้อันตรายเฮาตัวนั้นก็อยู่นี้มีดปัดป้าไว้ในสแตนแล้วไปเอาสแตนตั้งไกลผาเพียนเหยียบดินรุบมาหงายเลยเลยโอ้ยบุญตมีดบุทึก
บ่แม่นเทื่อเดียวเจ้า มันได้เทื่อละคั่วหมูสิกิน ขาหมูกิน ยังไปปาดแขนปาดมือเจ้าของ มันสิเทื่อเดียวอยู่ไสล่ะพัดดาบจกคือกันสิเขาเฮ็ดดาบจกอะพันมาสิแล้วก็ถือกันดิบุญได้เอ็นขาด
พัน เนื้อตัวนี้
บุญได้เอ็นตัวนี้บ่ขาดเจ้านะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดดำจกเนาะปัดพันผ้าพันผ้าขึ้นหลัง มันตะเลื่อนหัวต่ำจะเดิมบุญตีนนี่บ่ขาด
เคยมีบ่พี่น้องเคยพันฝาไปนะ
<laughs> โอ้ย
มันพันหยังไม่มักพันมักใส่ตัวเองข้อยบ่เคยเห็นหยังวะข้อยหาสิเห็นเพิ่นเฮ็ดแต่นี่แหละเพิ่นเฮ็ดได้ตอนน่ะ
โอ้มึงเล่นปีนจะไม่เป็นหลายเนาะ
เออหนูสุกดีหวานได้นะสุกคักๆนะหวานอยู่เปลือกมันหนาอีกเนาะชิ้นมันหลายเนาะในมันน้อย
บอกอันนางอันนั้นอยู่นิวยอร์กไหมตั้งแต่เราจากมุสลีก็ให้เราบอกที่อยู่มันยังมา
น้ำบ่มีที่อยู่
ก็พากไปให้ก็ได้เด้อหลานเห็นอยากเห็นอยากกันคำคอนเนาะมักสลีมักสลอยเนาะ <laughs> ลืมเข็นอยากก็บอกที่อยู่มาเด้อสิส่งไปให้หลานผู้อยู่นิวยอร์กกันจมยามักสลีเออมักสลอย
บ่มีที่อยู่รุ่นนี้มีแต่หัวเนาะ
ตัวมันกินเบิดเด้อที่
หัวปลาพี่น้องเป็นหัวมันดอก
อืมตำหมักแดงก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนยามแลงมาดำ <laughs> ยามหนาวมาละขาว
มันแดดบ่ได้ไปตึกปูตึกปลาตากแดดปลาก็บ่ได้ไปตึก
<laughs> น้อยตัวนี้เอิกเอาน้อยอืมนี่นะโอ้ยเบิ่งเทียบไปซะนะ
อืมเอาเจียนมาใส่เจียนจะเผ็ดเช็ดมือสิแสบข่อยว่ะโอ้
เบิ่ง ให้มันย่อยลงนะก้มลงใส่กระโตกนะมันเข้าเจ้าจะน้ำรูปเลือดทางในโอ้แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องหมูแดดเดียวเลยนี่ตาเศร้านี่เนาะ
มันข้าวตาแหนหัวปลาบ่อิ่ม <laughs> ได้กินให้มันเบิด
อาบน้ำหมดหรือยัง
อาบแล้วเลย
ว้าวอีกแม่พี่น้องล้างมือก่อน
อืมอาบแล้วแกงผักนี่จะงมมันเสียละสิเอามืองมจังซี่ล่ะบ่อยากมีกะางกินแกงผัก แกงจะปลามันจะมีกะอยู่แล้ว
เอาเจียนรูปแม่นั่นนี่บอนเจ้าเป็นตุ่มกันเอา
อันก่อน ก็หาย
ทางในทางในนับลงนั่นแหละ ทางข้างเออ
อุ้ย
เจ้าหน้าสีเอียงเด้อมันใส่ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง
เผ็ด
โอ้ย ขอโทษหลายๆนั่งสูงฮะ
มือเผ็ด เผ็ดมือนะ บอกที่หมูปับปับเลย หยอดผักกาดหยอดต้นดินแกงกัน มาแกงกินเบิดล่ะ
เรียบร้อย
เออ
จักเบิดจักหยังบ่ได้เบิ่ง
ก็ว่าเรียบร้อยค่ะ
<laughs>
กบกบเนาะ คนบ่มีแขว เบิ่งจำมักแตงมึงแซ่บบ่
แซ่บนะ
เปลี่ยนถั่วก่อน กินชีแดดเดียว
บ่บ่ค่อยอยากปานใดปลานี่กินส้มเออคิดอยาก มันกินดูหลายก็บ่คิดอยาก
ขันคั่ว
ตอนมาใหม่หั่นติแกง <laughs> อ้อมใส่ผักคาดจะแม่นมันคัก ตึกมาเท่าใดเอาเป็นคุเนาะ แต่ก่อนเอาเท่าใดก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเขาให้เอาถึงไซ สิบสาม สิบสี่อินเนาะ ปีนี้คือสิบ่ได้ไปตึกดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามัน อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดก็บ่คิดอยากไปปานใด <coughs> เขาไปตึกก็ได้อยู่เด้พวกแม็กพวกหยังไปตึก ปลาไว้แบดก็ได้ที่พม่าน้อยตัวนั้นมันว่าไปตึกได้ตัวสัมภามือนี่มันว่า
ยันปลาก็ยันจะกะ
ขน้อยนี่มักตากแห้งเด้ ตากแห้งอบอบใส่ไมโครเวฟมันยังได้กินเบิดมันกรอบ อันนั้นบ่ย้านก้างอันนั้น มันกินได้เบิดอันนั้น
ใช่จะว่ามันเค็ม
เค็มหน่อยหนึ่งอยู่
เนาะ
แต่หน้าเอือบแต่หน้าบ่ใส่ผงนั่นบ่ต้องใส่เกลือนำ
ใส่น้อยนึงจะไปใส่หลายใส่หลายมันจางกินหลายกินชิ้นได้มันชอบเขาดังฉีดไม่ได้กินกินแต่ผัก
กินซี้นคือว่าแซ่บโลดนะ <laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องขน้อยกินซี้นคือว่าแซ่บโลดปลาก็บ่ค่อยกินปานใดกินเฮ็ดส้มบ่ตากแห้งโอเคอยู่มาอบใส่ไมโครเวฟกิน อบใส่ไมโครเวฟก็ตำบักถั่วกับ โอ้ยคักปานหยัง
ชิ้นนี่นะมันกินได้คุกขาบบ่เบื่อตาบ่เบื่อไป
กินส้มก็ต้องเฮ็ดส้มแซ่บส้มปลานี่กัดกับหมกพริกดิบส้มปลาเฮาจังยังสักห่อประมาณสามห่อเนาะกินเบิดสองห่อนะเอาใส่ตู้แข็งแม่นได้พ่อแม่พี่น้องเวลาเฮาจะเอามากินก็ออกมาปะมันเปื่อยผักสลีคือยังสิได้ตัดประมาณสองหวดเนาะ
แต่เป็น
อืมพุ่นแหละมงเดือนแปด
ชอบนั้นก็อบนะ
อืมปลูกปลูกปลูกสองสองสามเนาะ <coughs> เจียใส่น้ำมันมันมันคือเนาะกินอย่างกินแต่สองเท่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยลูกเขาใหญ่มาไปเบิดเลยเด้เรือนสามห้องกันนอนสองผัวเมีย <laughs> มีลูกคือเดียวกับบ่มีพ่อแม่พี่น้อง เขาก็ไปนำล้านนำงานเรียนจบมาบัดเขาก็อยากไปเฮ็ดเวียกที่เขามัก
ตุ้ยตัวนี้กินหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง สวกมันเด้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงปังปังๆ